ครับผมสวัสดีครับร้าน Coffee at Home นะครับเช้านี้ผมจะมาทดสอบเอ่อนม ตัวใหม่นะครับ ที่ปกติแล้วร้านกาแฟเราจะใช้แต่นมเมจิกใช่ไหมครับผมไปเห็นนมตัวนี้แล้วก็เขามีระบุว่า ตีฟองเนียนนะครับก็จะมาลองใช้ดูว่าดี ดีกว่ายังไงนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้านะครับเอาไปใช้สำหรับคนที่ชอบ เทอาร์ตโดยเฉพาะนะครับ หรือไม่ก็ตีฟองนมต้องการความ ฟูและเนียนมากนะครับก็มาลองไปใช้ดูนะครับ ครับถือว่านมมีความมันวาวนะครับแล้วก็ขึ้นฟองง่ายนะครับ ตัวเนื้อนมเองก็ ดูเหมือนกับเนียนมากเลยนะครับ อ่าเราจะมาดูนะครับว่าเทง่ายไหมครับ อ่าครับ อ่ารู้สึกว่านมจะขึ้นออกมาดีนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ อ่า ครับ ผมชอบนะครับเพราะว่า เวลาเราทำการเท ลาเต้ก็ดีตีฟองนมก็ดี นมที่ออกมาค่อนข้างจะเนียนนะครับเนียนกว่านะครับอาจจะมีส่วนผสม ที่เป็นไขมัน หรือความมันสูงกว่า นมเมจิกนั่นเองนะครับ ก็แนะนำให้ลูกค้านำไปใช้ได้นะครับผมถือว่าดีนะครับแล้วราคาก็ไม่ได้ต่างกับเมจิกเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้อะไรกับ นมยี่ห้อนี้นะครับผมมารีวิวเพราะเห็นว่ามันดีก็เลยแนะนำลูกค้านะครับ ก็ลองไปหาซื้อในเซเว่นตอนนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ ถือว่า ชอบครับโอเคครับผมขอบคุณครับ